วิจารณ์สนั่น เป๊ก เศรณีโพสต์เอง ปาร์ตี้ปีใหม่ครอบครัวอนุทิน ไม่สวมใส่แมสกำลังโดนรีทวีตอย่างล้นหลาม และมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ หลังจากที่เป๊ก เศรณี ชาญวีรกูล ลูกชายของนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้โพสต์ภาพปาร์ตี้ฉลองเขาดาวน์ของครอบครัวอนุทินลงอินสตาแกรมส่วนตัว โดยพบว่ามีการรวมตัวของสมาชิกในครอบครัวหลายคน ภาพที่โพสต์ส่วนใหญ่จะเห็นได้ว่าแต่ละคนไม่สวมหน้ากากเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด แถมยังไม่มีการเว้นระยะห่าง ปาร์ตี้ใกล้ชิดกันอย่างสนุกสนาน ไม่แม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเอง ก็ไม่ได้สวมหน้ากากเช่นเดียวกัน จากภาพเหล่านี้กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตหยิบยกมาวิจารณ์กันอย่างมาก เนื่องจากนายอนุทินเพิ่งจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไป แต่กลับมีการขุดภาพปาร์ตี้ครอบครัวของเจ้าตัว ที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรการเสียเอง ซึ่งชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นกันว่า ปาร์ตี้บ้านอนุทินไม่ใส่หน้ากาก หากจะอ้างว่าถอดหน้ากากเพื่อถ่ายรูป ก็อาจจะฟังไม่ขึ้นหรือไม่ เพราะในภาพเห็นว่าข้างหลังหลายคนก็ไม่ใส่เหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีคนสังเกตอีกว่า ทั้งเวลาถ่ายรูป คือจังหวะที่ทุกคนใกล้ชิดกันเป็นพิเศษ ก็ควรใส่มากกว่า แบบนี้ยังกล้าโทษประชาชนว่าเห็นแก่ตัวจนทำให้เชื้อกลับมาแพร่ระบาด ควรเริ่มจากที่ตนเองให้ได้ก่อนหรือไม่ ซึ่งอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ นายอนุทินชาญวีรกูล กล่าวถึงการแพร่ระบาดของโรคโควิด หลายคลัสเตอร์ในช่วงวันปีใหม่ที่ผ่านมาระบุว่า รัฐบาลทำเต็มที่แล้ว คนที่ไม่เคารพมาตรการ เห็นแก่ตัวก็ติดเชื้อ แต่อย่างน้อยก็ไม่ป่วยหนักเพิ่มขึ้นและเสียชีวิต กราฟกำลังจะสวย ประเทศจะได้ผ่อนคลาย แต่มีไม่กี่คนที่รักสนุก ไม่คิดถึงคนอื่น ทำให้ผู้ติดเชื้อพุ่งหลัก 3,000 คน ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ